วันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
สุขุมวิทซอย 39 ค่ะ
วันนี้เราจะไป
fujiyama gogo ค่ะ
สึเคเมง
อร่อย อร่อย สั่งต้องสั่ง
เพื่อนๆแล้วเราก็เดินมาถึงนะครับบอกข้อมูลเพิ่มเติมคือตึก Bio House มันมี
จอด ที่จอดรถนะคะ
ไป นี่เลย ตอนนี้เราก็สั่งอาหารไปละทีเนี้ยเซตที่เป็น signature ของทางที่ร้านเขาแนะนำนะเพื่อนๆก็จะเป็น สึเคเมงแล้วก็
ทงคัตสึธรรมดาเลยเป็นกระดูกหมู
คือผลิตแป้งสาลีคุณภาพสูงที่ส่งตรงมาจากนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองมาชิมเส้นดูนะ นั่นแหละก็มีเมนูหลายอย่างมีเมนูทานเล่นด้วยนะเพื่อนก็มีพวกเกี๊ยวซ่าถั่วแระญี่ปุ่นปีกไก่ทอดแล้วก็ท็อปปิ้งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็มี นะเพื่อนๆอย่างนั้นเดี๋ยวเรารออาหารเรามานะเพื่อนๆนะโอเค
มาอันนี้ทงคัตสึราเมงนะคะแบบ กินปกติเลยเมนูปกตินะไม่ได้อยู่ในเมนูแนะนำนะคะ ให้ดูเส้นก่อนเดี๋ยวน้ำซุปค่อยว่ากันเส้นเป็นเส้นใหญ่ๆเลย กินน้ำซุปกันอ๋อเดี๋ยวนะในชามเขาจะมี หมูชาชู ไม่หนานะคะบางๆอันนี้เป็นแบบแผ่นกลมนะคะ กลมหน่อไม้ดอง เป็นหน่อไม้ดอง แล้วก็มีสาหร่ายเป็นท็อปปิ้งให้แล้วก็มี ต้นหอมญี่ปุ่นซอย ชิมน้ำซุปก่อน ทงคัตสึก็เป็น กระดูกหมู น้ำซุปเข้มข้นออกไปทางเค็มนะคะใครชอบเค็มจัดได้นะ แต่ไม่ได้เค็มจัดนะแต่ความรู้สึกคือมันออกรสเค็ม เค็มเลย ชิมเส้นก่อน เส้นจากที่คีบดูน่าจะเป็นเส้นหนึบ เส้นหนึบ
เส้นหนึบมาเพื่อนๆเส้นหนึบเลยนะ สงสัยผมจะชอบเส้นหนึบๆเนี่ย
หนึบหนึบ มีให้เคี้ยวอ่ะใครชอบแบบแนวเคี้ยวๆหนึบๆอ่ะแนะนำเลยลองกินรวมๆกันดู หน่อไม้เส้นอันนี้เป็นสาหร่ายแผ่น แบบจะเป็นสาหร่ายแบบเหมือนที่อยู่ในต้มจืดอ่ะมันจะไม่ใช่สาหร่ายแผ่นแบบสี่เหลี่ยมๆนะคะไปกันนะ ความรู้สึกว่ามันเค็มแต่ชอบเส้น
อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆนะว่าเป็นความรู้สึกของพวกเราเนาะเป็นความรู้สึกของพวกเราทีนี้รส
แต่เส้นอะชอบเส้นเส้นหนึบ
ติดใจเส้นแล้วนะครับ
ให้เส้นอันนี้ให้เส้น
ก็แน่นอนก็คือเส้นเนี่ยเป็นวัตถุดิบนำเข้ามาจากนาโกย่าไงเพื่อนๆใช่ไหมร้านเนี้ย
ให้เส้น หมู
เพราะฉะนั้นผมคิดว่านะมาตรฐานของเขาเนี่ยชูเด่นในเรื่องของเส้นเลย
เส้น เดี๋ยวชิมหมูก่อน หมูชาชูแบบแผ่นกลมนะคะเป็นแบบแผ่นกลมๆ
ชิมหมู
ชิ้นไม่หนานะคะอันนี้สั่งเป็นทงคตสึมาจะได้1ชิ้น ชาชูไม่ได้เปื่อย มีอารมณ์แบบให้เราเคี้ยว
อืม อืม
เป็นแบบให้เราเคี้ยว
มาถึงคราวผมบ้างแล้วเพื่อนๆสึเคเมง แบบซูปเส้น ผมลองซดน้ำก่อน เฮ้ยน้ำอร่อยว่ะเพื่อน
อ้าว
เฮ้ยน้ำอร่อยว่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมลองกินเส้นนะ เส้นอย่างเงี้ยผมชอบเส้นเงี้ยอร่อยเลยอ่ะอร่อยเลยเพื่อนๆกินเปล่าๆก็ยังได้นะผมชอบเส้นอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ลองมาจุ่มกับน้ำดูเป็นไง คิดไม่ผิดที่เดินเข้าซอยมาว้าวเลยเพื่อนๆอร่อยอร่อย
ปกติเขาชอบกินแบบจิ้มจุ่มนะแต่วันนี้เราให้ลองพี่เดียเป็นคนกินจิ้มจุ่มดู
อร่อยเลยอ่ะเพื่อนๆตายแล้วตายแล้ว
แสดงว่าซุปเต้าเจี้ยวดีจริงๆ
ดีจริงๆไม่เข้มไปไม่เค็ม ไม่เค็ม กลมกล่อมพอดีเลยอ่ะเพื่อน
ในนั้นเขามีอะไรบ้างอะอยากเห็น น่าจะ
ๆไม่รู้
ไม่รู้มีเต้าหู้อ๋อหน่อไม้
มีหน่อไม้มีต้นหอมญี่ปุ่นนะแล้วก็มี
เต้าหู้
เต้าหู้แล้วก็มีน่าจะเป็นหมูชาชูคือใส่มาให้เนี่ยเพื่อนๆคือ โหอร่อยเลยอ่ะเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปรับประทานก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆ คิดว่าน่าจะหมดร้านเนี่ย
น้อยเดี๋ยวเขามี
อ๋อ นี่เขามีตรงกลางโต๊ะอะเพื่อนๆเขาจะมีเหมือนเป็นเตาไฟฟ้าไว้ให้ถ้าสมมุติว่าใครต้องการที่จะร้อนมากๆก็เอาน้ำซุปเนี่ยมาไว้ได้นะแล้วก็เปิดให้มันร้อนสมมุติว่าเรากินเสร็จหมดแล้วเราต้องการความที่แบบว่าจะซดน้ำซุปหรือถ้ามันเข้มเกินไป เพื่อนๆก็มีนี่อันนี้ ซุปอะไรเนี่ย
ซุปปลาแห้ง เขาเอาไว้เวลาเติมอย่าง
อ๋อซุปปลาแห้ง
ของลี่เองอ่ะ
อ่า
ก็น่าจะเติมได้ มันจะได้แบบ
นะ
ไม่เค็มเกินไปถ้าใครสายเค็มก็ไม่ต้องเติม
อ่า ใช่ๆเนี่ยนะเพื่อนๆเขาก็มี นู่นนี่นั่นให้นะเพื่อนๆนะ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจแล้วกันนะ คอนเทนต์นี้ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผมด้วยนะฮะ จะได้มีกำลังใจในการออกมาทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ จริงๆรสชาติอาหารก็อยู่ที่ ความชอบของแต่ละบุคคลนะเพื่อนนะ
มาลองกันนะคะ
ได้มาลองกัน fujiyama gogo ที่สาขาที่เรามากินก็คือสาขาสุขุมวิท 39 อ่ะแล้วเราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทงคัตสึของเรา <chuckles> เราผิดเอง ตอนแรกที่เรากินเราว่ามันเค็ม แต่เราก็ลืมไปเขามีซุปปลามาให้เติม พอเติมไปรสชาติดีขึ้นเยอะ
อืม
เพราะเราไม่ได้กินเค็มจัดมาก
อืม
แต่ถ้าใครสายชอบซดน้ำซุปแบบเข้มข้นนะคะ
อืม
แนะนำ แต่เราให้เลยคือเรื่องเส้น เส้นหนึบมาก อร่อย
อืม
อร่อย ให้เส้น
คิดเหมือนกันให้เส้น
ให้เส้น
อืมส่วนของผมที่สั่งไปก็คือตัวสึเคเมง ที่เป็น signature นะราคา330 บาทมีท็อปปิ้ง5อย่าง อันเนี้ยผ่านเลยแล้วจุดเด่นของเขาคือเรื่องเส้นนั่นแหละ คือแต่ละร้านที่เราไปกินมาก็นี่ก็หลายหลาย episode ละ
หลายร้าน
หลายร้านละแต่ละร้านก็มีเขาเรียกว่าจุดเด่นแต่ละร้านไม่เหมือนกันร้านเนี้ยผมคิดว่าให้เส้นนะ
จุดเด่น ใช่ ให้เส้น อันเนี้ยเอกฉันท์เลยเนาะ ให้เส้น
อืม คิดเหมือนกันอันเนี้ยคิดเหมือนกันเลยว่าเรื่องเส้นเนี่ยโอ้โหโอเคเลย
ใช่ แต่ที่เราแอบเห็นแล้วเราได้ยินที่เขารับเมนูก็คือของเดียนั่นแหละ recommend
อาใช่มีทุก
มีทุกโต๊ะแล้วก็ เขามีให้อุ่นที่เนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือเขามีบาร์ไอเตาไฟฟ้าเล็กๆอ่ะให้สำหรับอุ่น
อา
ซึ่ง มันดีนะ กินอุ่นๆร้อนๆไปถ้ามันเย็นจืดๆไปก็อุ่นเลย
อา สัก อาใช่
อุ่นแล้วก็เติมน้ำซุปไปเรื่อยๆ
ใช่ถ้าใครชอบกินแบบอุ่นๆร้อนๆ
ใช่
ซูดให้มันสดชื่นแล้วเราก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือว่า
อืม
ถ้าเพื่อนๆเอารถมาจอดที่ตึก Bio House ก็สามารถที่จะเอาบัตรจอดรถอะ
ประทับตา
ไปประทับตากับทางร้านได้นะเพื่อนๆนะแต่เราก็เดินมาเนาะ
เราจะเดินกลับด้วยการ cardio <chuckles>
แล้วเราก็จะเดินกลับ ประมาณนั้นหวังว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะถ้าอย่างนั้นฝาก
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
และ กิ้ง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 จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่เรานำเสนอให้เพื่อนๆนะโอเคถ้างั้นก็ไว้เจอกันคอนเทนต์หน้านะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย
ค่ะ